พัฒนาการลูกในครรภ์สามเดือนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย คุณแม่บ้านไหนตั้งครรภ์สามเดือนบ้างเม้นบอกหน่อย หนึ่ง ทารกในครรภ์สามเดือนจะมีขนาดประมาณผลมะนาวค่ะ ความยาวของศีรษะลูกนะคะ จนถึงปลายเท้าจะอยู่ที่ประมาณสิบเซนค่ะ และเขาก็จะมีน้ำหนักประมาณสิบห้ากรัม ทารกในครรภ์สามเดือนนะคะ จะมีส่วนศีรษะที่ใหญ่กว่าลำตัวค่ะ ในระยะสามเดือนนี้นะคะ ลูกเขาก็จะมีซี่โครงแล้วก็กระดูกลำตัวที่ชัดขึ้นค่ะ สาม อวัยวะเพศเราจะเห็นจากภายนอกได้แล้วค่ะ แต่เรายังจะระบุไม่ได้นะคะ ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สี่ เราจะมองเห็นขากรรไกรของลูก รวมถึงเง่าฟันทั้งสามสิบสองซี่เลยค่ะ ห้า ลำไส้ของลูกจะเริ่มทำงานค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าทารกในครรภ์ตอนสามเดือนนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มกลืนน้ำคร่ำแล้ว หก ระบบขับถ่ายเริ่มทำงาน คุณแม่ก็จะสังเกตเห็นได้นะคะ จากการที่มีปัสสาวะเจือปนอยู่ในถุงน้ำคร่ำเพียงเล็กน้อยค่ะ เจ็ด หัวใจของลูกมีการพัฒนาขึ้น การเต้นของหัวใจลูกนะคะ จะเร็วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ สาม คำแนะนำสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์สามเดือน หนึ่ง สำหรับคุณแม่ที่ยังแพ้ท้องหรือมีอาการแพ้ท้องนะคะ แนะนำให้ลองหาอะไรร้อนๆทานแล้วก็อะไรที่ทานง่ายๆ จำเป็นต้องทานอาหารนะคะ สอง แนะนำเป็นอาหารสดใหม่ที่รสชาติไม่จัดจ้านเกินไปค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการกินยานอกเหนือจากที่แพทย์สั่งนะคะ รายงานตัวกันหน่อยตั้งครรภ์กี่เดือนแล้วเอ่ย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ